สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆรหัสพลิกชีวิตมงคลมันตาและรวิมันตราทิพเตชินีบุญมหามงคลตามสัญญานะคะ ก็วันนี้ก็มาพบกับรัน รันจะบอกว่ารันถึงเป้าหมายแล้วนะคะ ที่ จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้รันมากับใครนะคะ ตาเด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มากับคุณทิพย์นะคะ แล้วก็คุณสายทองนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณสายทองเนี่ย ไปปฏิบัติภารกิจนะคะ ไปกวาดหน้า <laughs> สถานที่ปฏิบัติ ฮะ ก็ วันนี้นะคะเป็นวันที่ เมื่อคืนนี้ก็เกือบจะไม่ได้นอนนะคะ เพื่อนๆหลายๆท่านก็คงจะมีปฏิกิริยาอย่างนี้ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าคณะผู้บริหารหลายๆท่านก็คงจะ มีเหตุการณ์อะไรที่แปลกๆบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วกว่าจะโอนเงินมาให้คุณรันได้แต่ละคนเนี่ยก็ ทุลักทุเลไม่เบานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งใดๆ ถ้าไม่มีเหตุ ก็จะไม่มีผลนะคะ ถ้าหากมันมีเหตุมีผล คือไม่ใช่เรียบๆง่ายๆ ให้ได้เห็นความต่าง ให้ได้เห็นปฏิกิริยาตอบโต้หรือปฏิกิริยาตอบสนอง ตรงนั้นให้ท่านเอไว้ว่ามันต้องมีอะไรนะคะ ทุกๆคำถามรันมีคำตอบให้เสมอนะคะ มารไม่มีบารมีไม่เกิดนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยกับคณะท่านหลายๆท่านแล้วก็คณะผู้บริหาร หลายๆท่านที่สามารถโอนเงินในการ สวดมนต์ภาวนาธาตุธรรมองค์พระธรรมสำเร็จนะคะ ในแต่ละวันนะคะ ที่นำเงินใส่ลงไปในพานวันละ 24 บาทนะคะ เดือนนี้เดือนที่แล้วนี่เดือนกันยายนนะคะ รันตัดยอดที่ 30 วันนะ แล้วก็ถ้าลงท้ายด้วยคมก็ 31 วันท่านก็คูณเอาเนาะ ก็เราจะได้นำเงินนี้มาทำบุญทุกๆเดือนนะคะ เพื่อที่จะ ถวายเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เป็นอานิสงส์ใหญ่แล้วก็แบ่งแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แด่ เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็คู่เวรคู่กรรม ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงณชาติปัจจุบันของทุกๆคณะท่านนะคะ แต่ประเด็นหลักคือในการทำบุญครั้งนี้เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้เจ้ากรรมนายเวรและคู่เวรคู่กรรมแต่อย่างเดียว เป้าประสงค์สำคัญที่สุดคือ ให้ตัวท่านนะคะ รันเป็นสะพานบุญ รัน น้อมนำที่จะเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคณะท่านได้ร่วมทำบุญ เพื่อเก็บแต้มบุญสร้างกุศลผลทานบารมีให้กับตนนะคะ วันละ 24 บาทนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเก็บสะสมแต้มบุญแล้วก็เข้า บัญชีบุญและรหัสเชื่อมบุญของทุกๆคณะท่าน ครั้งนี้รันก็ขออนุโมทนาสาธุทิพย์กับทุกๆคณะท่าน ทุกๆคณะผู้บริหารที่ร่วมกันสร้างกุศลผลทานบารมีในข่าวครั้งนี้นะคะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค ประมาณนั้นค่ะ คลิปนี้รันขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณทิพย์สวัสดีค่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวผมเสียทรง